พวกแกพวกแก เย็นนี้เลิกงานแล้วไปดูหนังกันปะพอดีแฟนฉันเขาซื้อตั๋วให้ มีเผื่อพวกแกด้วยนะ
โอ้โห แฟนคนไหนอีกล่ะคะ ได้ข่าวว่าพี่หนุ่มฝ่ายไอทีที่คบอยู่กับแก ก็เพิ่งเทเข้าไปไม่ใช่เหรอ
ตีกันอีกแล้วนะพวกแกเนี่ย ก็อยากดูนะนะ แต่ไปดูไกลๆหน่อยก็ดี ไม่อยากให้หัวหน้าผ่านไปเจอ <laughs>
กรีน แอน พลาว สามสาวที่สนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลายมาด้วยกัน จนได้เข้ามาทำงานเป็นพนักงานในห้างเดียวกัน แต่อยู่คนละแผนก กรีนกับแอนอยู่แผนกเสื้อผ้า ส่วนพลาวอยู่แผนกเครื่องใช้ไฟฟ้า ทำให้ต่างคนต่างยุ่งกับงานของตัวเอง จะได้นัดรวมตัวพูดคุยกันแค่ตอนพักเที่ยงหรือตอนคุยงาน วันหนึ่ง ปัทมา หัวหน้าพนักงานแผนกเสื้อผ้าที่เพิ่งกลับมาจากลาพักร้อน ก็ได้แวะเข้ามาตรวจงาน พร้อมกับเรียกกรีนให้ไปคุย เธอฝากให้กรีนช่วยดูแลทิสา ลูกสาวของเพื่อนสนิทที่มาขอฝึกงานช่วงปิดเทอม เพราะเห็นว่ากรีนทั้งทำงานเก่งและอัธยาศัยดี แม้จะเพิ่งมาทำงานได้เพียงปีกว่า
ยังไงพี่ฝากยายทิสาหน่อยนะกรีน เธอสองรุ่นอายุไล่ๆกัน น่าจะสอนงานกันง่ายกว่า อีกอย่างช่วงนี้พี่ก็งานเยอะมากด้วย คงไม่ได้มาดูทิสาบ่อยๆ ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ปาด หนูจะสอนงานน้องเอง ถ้าทางหัวไวแบบเนี้ย แป๊บเดียวเผลอๆ จะทำงานคล่องกว่าหนูอีก แล้วแอนนี่ไปไหนแล้วล่ะ ทำไมไม่มาช่วยเราทำงาน อ๋อ ยายแอนไปเช็คสต็อกในโกดังนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูไปตามมันแป๊บนะคะ
ผมขอตัวกลับไปทำงานก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับคุณแอน
ได้เลยค่ะคุณอินทัช เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ
เมื่อมาถึงโกดังสินค้าที่ตั้งอยู่หลังห้าง กรีนก็เห็นว่านอกจากแอนจะอู้งาน ยังรู้จักพนักงานคนอื่นด้วยว่าแอนแอบอ่อยอินทัชลูกชายเจ้าของห้างที่มาเข้ามาตรวจงานโกดังได้สักพักแล้ว แต่อินทัชก็ไม่ได้ให้ความสนใจไปมากกว่าเพื่อนร่วมงานเท่านั้น แต่นั้นก็ทำให้กรีนไม่พอใจอยู่ดี
ยายแอนนะยายแอน มันรู้ทั้งรู้ว่าฉันชอบคุณอินทัศน์อยู่ แทนที่จะช่วยจีบ มันดันช่วยแย่งไปแบบหน้าด้านๆ อีเพื่อนชั่ว
ด้วยความโกรธที่เก็บไว้ไม่อยู่ทำให้กรีนเผลอบ่นเรื่องที่ไปเจอใส่ทิสาขณะที่สอนงานไปด้วย ทำให้ทิสาที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่กลายเป็นที่ระบายอารมณ์และรับฟังเรื่องของกรีนไปแบบไม่ตั้งใจ
จริงๆ แล้วมันมีวิธีง่ายๆอยู่นะคะพี่กรีน แต่ไม่รู้ว่าพี่กรีนจะสนใจหรือเปล่า
เมื่อได้ฟังเรื่องที่กรีนระบายใส่ทิสาที่นั่งเงียบฟังอยู่นานก็เสนอไอเดียบางอย่างก่อนจะหยิบลิปสติกส่งให้กรีนแท่งหนึ่ง ทิสาเรียกมันว่าลิปสติกหลงใหลดูภายนอกดูเหมือนลิปสติกแบรนด์ดังทั่วๆไปแต่มันมีคุณสมบัติที่ไม่ธรรมดาก็คือ ใครที่ทาลิปแท่งนี้จะดึงดูดให้คนที่ชอบหลงใหลคนที่ใช้งานอย่างง่ายดายสมชื่อของมัน กรีนรับมาอย่างงงๆปนแอบขำนิดหน่อยเพราะคิดว่าคงเป็นเรื่องไร้สาระแต่เพราะไม่อยากให้เด็กใหม่เสียน้ำใจเลยรับเอาไว้ วันต่อมาก่อนเข้างานเช้าขณะที่กรีนกำลังแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำเธอก็พบว่าลืมเอาลิปสติกที่เคยใช้ประจำมาพอค้นในกระเป๋าที่ใส่ประจำก็เจอลิปสติกที่ทิสามอบให้อยู่ด้านใน จึงเอามาทาก็พบว่าเฉดสีสวยสดกว่าที่คิดทำให้ริมฝีปากสวยอิ่มเอิบส่งกับหน้าจนกรีนแอบคิดเล่นๆไม่แน่ว่าอินทัชอาจจะหันมาสนใจเธอก็ได้
เออ สวัสดีครับ พอเห็นคุณกรีนทำงานเหนื่อยๆแบบนี้ ผมก็เลยซื้อน้ำผลไม้มาฝากนะครับ
เออ ขอบคุณมากนะคะคุณอินทัศน์ไม่เห็นต้องลำบากเลยอะ
ปรากฏว่าสรรพคุณของลิปสติกหลงใหลที่กรีนเคยคิดว่าไร้สาระดูเหมือนจะไม่ต่างไปจากที่ทิสาเคยบอก เพราะตอนบ่ายที่เป็นคิวของกรีนที่ต้องไปเช็คสต็อกสินค้าเธอก็เจออินทัชเข้ามาชวนเธอพูดคุยแถมยังจงใจซื้อน้ำผลไม้มาให้เธอคนเดียวนั่นทำให้แอนที่เพิ่งตามมาทีหลังและแอบดูอยู่ถึงกับของขึ้นมาก
เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงอ่ะ ฉันอ่อยคุณอินทัชอยู่ตั้งนาน แกเป็นใครกันกรีน ถึงได้มาปาดหน้าอย่างเงี้ย
แอนเข้ามากรีดร้องระบายความโกรธในห้องน้ำเธอที่เคยเป็นฝ่ายลุกหน้าจีบผู้ชายไม่เคยพลาดแต่พอถูกคุณอินทัชเมินแถมดูเหมือนอีกฝ่ายจะชอบกรีนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แย่งไปก็ทำให้แอนเสีย self และต้องหาทางเอาชนะกรีนให้ได้
พี่แอนนากำลังลำบากสินะคะ แต่หนูมีตัวช่วย ขึ้นอยู่กับพี่ว่าจะสนใจหรือเปล่า
และทิสาก็เฉลยถึงเคล็ดลับที่ทำให้กรีนมัดใจอินทัชให้กับแอนจนหมดเปลือกว่าไม่ได้เป็นเพราะเขาชอบกรีนจริงๆแต่เป็นเพราะฝีมือของลิปสติกหลงใหลแต่ถ้าหากว่าแอนอยากเอาชนะและอยากได้อินทัชคืนมาก็ต้องใช้ลิปสติกที่แรงกว่าอย่างลิปสติกเพียงรักเข้าสู้
ฟังดูพิลึกนะ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆแฮะ ขนาดคุณอินทัชไม่เคยสนใจอีกรีนมาก่อน ยังเปลี่ยนไปอย่างกับคนละคนเลย
ตัวลิปสติกหลงใหลที่พี่กรีนใช้น่ะดีก็จริง แต่ผลอยู่แค่เดือนกว่าก็หมดอายุแล้ว หนูแนะนำเป็นลิปสติกเพียงรักนี่แหละ ผลอาจจะอยู่ไม่ได้ถาวร แต่ก็ยืดอายุได้นานกว่า ขึ้นอยู่กับ skill อ่อยผู้ของพี่ด้วย ราคาก็จะแพงกว่านิดนึง
เออเออ ราคาเท่าไหร่ก็เอา ตอนนี้ไม่สำคัญเท่าเอาชนะอีกรีนละ
แต่หลังจากที่ทิสาปิดจ็อบการขายลิปสติกและเดินออกมาจากห้องน้ำนั่นเองเธอก็ต้องตกใจนิดหน่อยที่เห็นพลาวเพื่อนของกรีนกับแอนเมื่อยืนอยู่หน้าห้องน้ำท่าทางของพลาวทำให้ทิสาพอจะรู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายน่าจะรู้ถึงแผนที่เธอพูดคุยกับแอนหมดแล้ว
เมื่อกี้ฉันได้ยินที่เธอคุยกับนางแอนทุกอย่างแล้ว ทั้งเรื่องคุณอินทัชกับเพื่อนฉันสองคน ทั้งที่เธอขายลิปสติกแปลกๆนั่นอีก แกต้องการอะไรกันแน่
ไม่มีอะไรจริงๆนะคะพี่พราว หนูแค่สงสารพี่แอนที่โดนพี่กรีนแย่งแฟนเลยอยากช่วยก็เท่านั้นเองค่ะ
ไม่ต้องมาแหลค่ะนางเด็กใหม่ คนเขาดูออก มานี่ ไปพบพี่ปัดกับฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันบันทึกเสียงแกไว้หมดแล้ว
อย่านะคะพี่พราว หนูขอโทษค่ะ หนูจะบอกทุกอย่างเลย แล้วก็จะให้ของดีกับพี่ด้วย แต่พี่อย่าไปฟ้องคุณปัดเลยนะคะ
ส่วนทางด้านกรีนกับแอนที่ดูเหมือนว่าฤทธิ์ของลิปสติกที่ใช้ต่างก็ทำให้อินทัชหลงไหลในตัวของทั้งคู่จนโงหัวไม่ขึ้นคล้ายกับตกอยู่ในมนต์สะกด สองสาวเองก็พอจะรู้ว่าที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะลิปสติกที่ได้มาจากทิสา สุดท้ายพอขี้เกียจมาทะเลาะกันเองกรีนกับแอนถึงได้ทำข้อตกลงผลัดกันใช้ลิปสติกอ่อยให้อินทัชหลงครั้งละคน
คุณอินทัชคะ แอนอยากไปโยนโบลิ่งจังเลยค่ะ คุณอินทัชไปด้วยกันนะคะ นะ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 
เอาสิครับ เออ ผมซื้อกระเป๋าใบใหม่มาให้แอนด้วยนะ เห็นบ่นว่าใบเก่าใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับ
งุยคุณอินทัชน่ารักที่สุดเลยอะขอบคุณมากเลยนะคะที่รู้ใจแอน
แต่ดูเหมือนว่าคนที่ซื้อลิปสติกจากทิสาจะไม่ได้มีแค่กรีนกับแอนเท่านั้นโดยที่สองสาวไม่รู้พลาวเองก็ได้ลิปสติกต้องมนตาที่มีฤทธิ์ร้ายเหนือกว่าลิปสติกหลงไหลและลิปสติกเพียงรักที่กรีนกับแอนใช้หลายเท่าซึ่งปกติตัวนี้ทิสาจะขายในราคาที่แพงที่สุดและไม่ยอมขายให้ใครง่ายๆแต่เพราะพลาวขู่จะแฉจึงต้องยอมขายให้
วันนี้ผมนัดคุณแม่ทานข้าวไว้ ที่ร้านอาหารริมแม่น้ำที่เราชอบไปกัน พราวไปกับผมด้วยนะครับ
หุยอยู่ๆเปิดตัวพราวแบบนี้ พราวตั้งตัวไม่ทันเลยค่ะ
ทำตัวสบายๆครับพราว ไม่ต้องเกรงด้วย ผมเชื่อว่ายังไงท่านก็ต้องรักพราวเหมือนที่ผมรักแน่นอน
แน่นอนว่าพอเรื่องที่พลาวใช้วิธีโกงและจ่ายหนักกว่าเพื่อนสาวทั้งสองทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสามสาวเริ่มเบนไปในทิศทางที่แย่ลงเรื่อยๆเพราะยังคงแข่งขันใช้ลิปสติกที่ได้ทำให้อินทัชหลงไหลกันไม่หยุดจนในที่สุดเพื่อนรักทั้งสามคนก็ได้แตกหักไม่ยอมหันมาพูดคุยกันดีๆเหมือนเมื่อก่อนอีกเลย
เออกรีนพักนี้แกน่ะยังได้ไปเจอกับคุณอินทัศน์เขาอยู่ไหม
ก็เพิ่งเจอกันเย็นเมื่อวานนะมีแค่วันนี้ที่ไม่ได้เจอเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็ในกลุ่มบอร์ดผู้บริหารนะสิเขาคุยกันให้แซดอยู่ว่าคุณอินทัศน์ก็ไม่สบายหนักนอนช็อกคาโต๊ะประชุมตอนนี้เห็นว่าต้องส่งเข้า admit ส่งเข้าโรงพยาบาลแทบไม่ทันเลยวุ่นวายกันไปหมด
เมื่อได้ฟังอย่างนั้นกรีนก็ต้องตกใจมากจนแทบไม่เป็นอันทำงานส่วนหนึ่งลึกๆเธอเป็นห่วงอินทัชก็จริง แต่พอมีข่าวลือซุบซิบว่าอินทัชอาจจะโดนทำของใส่เพราะปกติเจ้าตัวไม่เคยป่วยง่ายร่างกายแข็งแรงมาโดยตลอดเพิ่งจะมีอาการแค่ช่วงที่สามสาวแย่งกันใช้ลิปสติกประหลาดดึงความสนใจจากอินทัชทำให้กรีนทั้งรู้สึกผิดและกลัวอยู่ไม่น้อย ในช่วงหัวค่ำเหลือแค่กรีนที่ยังคงเข้าไปทำโอทีเพราะใกล้ถึงเวลาจ่ายค่าเช่าห้อง จู่ๆเธอก็ถูกปัทมานัดเรียกให้ไปหาที่โกดังสต็อกสินค้าแบบเร่งด่วนโดยบอกว่าสินค้าบางส่วนที่กรีนเช็คคนสุดท้ายเจอความเสียหายให้รีบมาเคลียร์
ไปเอามาจากไหนวะที่บอกสินค้าเสียหายก็ก่อนออกมาก็เช็คดีแล้วนี่นา พี่ปัดอะเรียกมาแท้ๆดันหายไปไหนเนี่ยวะ เสียเวลาทำโอทีจริงๆเลย
แต่ขณะที่กรีนที่จะหันหลังกลับไปทำงานต่อด้วยความหัวเสียเธอก็เจอกับแอนและพลาวเดินเข้ามาพร้อมกัน ไม่รอให้ถามให้เสียเวลาว่ามาทำอะไรที่นี่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดทั้งสามก็กระแนะกระแหนฝีปากใส่กันโดยไม่ต้องรอกรรมการมาตัดริบบิ้นแทบจะทันที
ถึงขั้นต้องปลอมเบอร์หลอกพาฉันมาเสียเวลาเนี่ยนะนี่พวกแกอิจฉาฉันใช่ปะ ที่คุณอินทัชคิดถึงฉันมากกว่าแถมพอเขาป่วยก็มีฉันคนเดียวที่เขาโทรให้ไปเยี่ยมอีกอะ แต่ก็เพราะแกแหละอีพราวใช้ลิปสติกตัวที่แรงสุดทำให้คุณอินทัชป่วยขนาดเนี้ย แกก็ด้วยนั่นแหละไม่ต้องมาพูดดีถ้าแกไม่เริ่มแย่งจีบคุณอินทัชตัดหน้าฉันก่อนเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก
ไม่ต้องพูดดีไปหรอกเพราะพวกแกสามคนก็เลวพอกัน
แต่ก่อนที่สงครามเพื่อนร้ายจะเริ่มปะทุขึ้นเสียงของคนที่เรียกสามสาวก็ดังขึ้นเป็นปัทมาเองที่เรียกทั้งกรีนและหลอกให้ทั้งแอนกับพลาวมาที่นี่พร้อมๆกันที่แท้ปัทมาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายตัวจริงของอินทัชและเธอก็รู้ทันแผนของทั้งสามสาวที่จงใจจับสามีของเธอเพื่อหวังรวยทางลัดและหลอกให้ซื้อของแพงๆอีกมากมาย
ก็เพราะนิสัยตลาดล่างแบบนี้นี่เองที่ทำไปก็คงไม่รู้สึกสำนึกอะไรด้วยสินะดีฉันจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดกับสิ่งที่จะทำกับพวกแกมาก
ยังไม่ทันที่ทั้งสามจะได้ง้างปากตอบกลับทันใดนั้นเองทั้งกรีนแอนและพลาวก็รู้สึกเจ็บระบมริมฝีปากเหมือนกับถูกอะไรบางอย่างกัดแทะ แถมยังขยับหรือเอามือไปจับไม่ได้จนต้องนอนลงไปดิ้นอย่างเจ็บปวดกับพื้นจะกรีดร้องขอความช่วยเหลือก็ทำไม่ได้ เพราะริมฝีปากบนล่างนั้นเริ่มแนบติดกันเหมือนกับถูกด้ายเย็บติดกันไว้ก่อนที่ในเวลาไม่นานริมฝีปากของทั้งสามก็เริ่มที่จะหดเล็กลงและเลือนหายไปจากใบหน้าของทั้งสาม ซึ่งนั่นเป็นผลที่เกิดจากลิปสติกรักแท้ที่มีส่วนผสมจากพืชและดอกไม้มีพิษหายากบนโลกจัดอยู่ในเซตลิปสติกที่สามสาวใช้อยู่ ลิปสติกรักแท้จะมีผลก็ต่อเมื่อทั้งลิปสติกหลงใหลลิปสติกเพียงรักและลิปสติกต้องมนตราถูกใช้งานจนครบ ตามด้วยการทาลิปสติกรักแท้เป็นเงื่อนไขสุดท้ายทำให้การเอาคืนสามสาวโทษฐานที่บังอาจมาทำร้ายสามีอย่างอินทัชเป็นไปตามที่ปัทมาต้องการ นอกจากนี้ปัทมายังจัดการร้องเรียนต่อบอร์ดมีผลทำให้ทั้งกรีนแอนและพลาวถูกไล่ออกพ้นสภาพการเป็นพนักงานของห้างทันที ทั้งสามสาวกลายเป็นคนตกงานโดยไม่ทันตั้งตัวปัทมายังตอบแทนความชั่วของสามสาวด้วยการติดแบล็คลิสต์ประวัติการทำงานและขุดเรื่องในอดีตที่ทั้งสามเคยมีวีรกรรมเป็นมิจฉาชีพทั้งปอกลอกเงินผู้ชายจนหมดตัวและโกงขายของออนไลน์ลงโซเชียลจนไม่มีที่ยืนไปอีกพักใหญ่ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมาอินทัชก็หายจากอาการป่วยอย่างน่าประหลาดอาการหลงไหลสามสาวก่อนหน้าที่เกิดจากลิปสติกก็หายเป็นปลิดทิ้ง เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์จากลิปสติกรักแท้ที่ช่วยทำให้เขากลับมาเป็นสามีที่น่ารักและซื่อสัตย์ของปัทมาเหมือนเดิม และก็ต้องยกความดีให้กับทิสาหลานสาวของปัทมาที่ทำงานร้านดอกไม้ดวงเดือนได้แฝงตัวเข้ามาตามคำขอของปัทมา เพื่อสืบประวัติของสามสาวจนแน่ใจถึงได้เริ่มลงมือทำตามแผนที่ได้ตกลงเอาไว้กับปัทมา
ขอบใจมากนะทิสา ที่มาช่วยน้าจับแมวขโมยได้ตั้งสามตัว เอาไว้ถ้าสินค้าผลิตออกมาอีกน้าขอซื้อไว้สักชุดสองชุดนะ ได้เลยค่ะคุณน้า คุณดวงเดือนต้องดีใจแน่ๆ ที่เซ็ตลิปสติกชุดใหม่กระแสตอบรับดีขนาดนี้